พูดถึงวันแม่ก็โอ๋อวยพรแล้วกันนะคะ ก็ขอให้คุณแม่ทุกคนเนี่ยมีความสุขแล้วก็ เอ่อเป็นมีลูกก็เป็นลูกที่ดีนะคะ ของคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยโอเชื่อเลยว่าคุณพ่อคุณแม่ทุกคนเนี่ยอยากให้อยากได้ลูกที่เป็นคนดี ไม่ได้ต้องการว่าต้องเรียนเก่งที่สุดแบบลูกฉันจะต้องเป็นเป็นอะไรที่ที่สุด แต่ว่าโอเชื่อว่าพ่อแม่ทุกคนอยากให้ให้ลูกตัวเองเนี่ยเป็นคนดีที่สุดสำหรับสำหรับตัวสำหรับตัวพ่อแม่นะคะ ก็อวยพรแล้วกันขอให้คุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ มีความสุขมากๆใน วันแม่แห่งชาตินี้ค่ะ
ครับก็ เอ่อขอให้คุณแม่ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็ฝากถึงลูกๆทุกคนนะครับขอให้ดูแลท่านให้ดีที่สุดนะครับเท่าที่ทำได้ครับ
ก็ วันแม่จริงๆก็รักแม่ทุกวันอยู่แล้วนะคะแล้วก็เอ่ออยากให้แม่มีความสุขแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงจริงๆแม่ก็มีความสุขแหละแต่ว่าดูแลสุขภาพตัวเองนิดหนึ่งแล้วก็เอ่ออยากฝากถึงลูกๆคนอื่นนะคะก็ให้รักแม่ทุกวันอย่ารักแค่วันแม่นะคะก็เอ่อมีความสุขในวันแม่ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ วันแม่ปีนี้นะคะมิวก็รักแม่ที่สุดในโลกเลยนะคะยังไงแม่ก็เป็นคนที่มีพระคุณกับมิวมากที่สุดนะคะถ้ามิวทำอะไรไม่ดีลงไปกับแม่ในปีนี้หรือปีที่ผ่านๆมาหรืออนาคตมิวก็ขอโทษล่วงหน้าด้วยนะคะแม่คะมิวรักแม่นะ